สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพลมะลิงามนะครับ เป็นนักศึกษา สาขาการพัฒนาชุมชนนะครับ ชั้นปีที่ 4 กลุ่ม 1นะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ สาขาการพัฒนาชุมชนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าตึก คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ สาขาการพัฒนาชุมชนนะครับ เป็นส่วนหนึ่ง ของสาขาในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมที่หน้าห้องสาขาการพัฒนาชุมชนเลยครับนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใต้ตึกคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะ นี่เป็นปรัชญาของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ มีอยู่ว่าภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิปัญญาพัฒนาท้องถิ่นสู่ ความเป็นสากลนะครับ ต่อไปผมจะนำไปที่หน้าห้องสาขาการพัฒนาชุมชนนะครับ ที่ชั้น 3ตึกคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ ครับ นี่ก็เป็นห้องสาขาการพัฒนาชุมชนนะครับ ในนี้ก็มีอาจารย์ประจำสาขาอยู่7ท่านนะครับ มีหนึ่งนะครับ มีอาจารย์ชัยรัตน์ศรีเรืองสอนนะครับ เป็นประธานสาขานะครับ สองมีดร.พรภพยอดบ่อพักนะครับ เป็นที่ปรึกษาของกลุ่มหนึ่งนะครับ สาม มีดร.พัฒนีปัทมผลนะครับสี่สสน้ำเพชรอยู่โตนะครับห้า อาจารย์อรรถพลวงไทยครับ หก อาจารย์ยิ่งรักษณ์วิริยะหลังนะครับเจ็ดดร.เกียงศักดิ์สร้อยสุวรรณนะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องที่ ส่วนรวมของอาจารย์ในสาขามานั่งพักนะครับ หรือเวลานักศึกษามีปัญหาหรือจะส่งงาน ก็มาหาอาจารย์ได้ครับ อาจารย์ก็จะมานั่งประจำอยู่ในห้องกันทุกวันนะครับ ตามวันเวลาราชการนะครับ พาไปดูโมเดลจำลองพื้นที่ฝึกงานนะครับมาเลยครับ นี่ก็เป็นโมเดลที่รุ่นพี่ปีที่แล้วได้ทำไว้นะครับ ที่ฝึกงานตามหน่วยต่างๆนะครับ ตามตำบลต่างๆในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ต่อไปเราไปดูของ นักศึกษาชั้นปี 4รุ่นปัจจุบันนะครับ ที่ทำโมเดลไว้นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน6หน่วยนะครับ ไปฝึกตามตำบลต่างๆหมู่บ้านต่างๆในจังหวัดพิษณุโลกครับ เราจะไปเริ่มฝึกกันในเดือนพฤศจิกาถึงเดือนมกรานะครับเพราะนักศึกษาชั้นปีที่ 4ต้องไปฝึกงานกันทุกปีนะครับ การฝึกงานนะครับ ก็จะมีอาจารย์ในสาขานะอยู่ประจำหน่วยแต่ละหน่วยคอยให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ ช่วยแก้ไขปัญหา ต่างๆที่นักศึกษาได้พบนะครับ เพราะในการฝึกงานนะครับ จะต้องพบเจอปัญหามากมายครับต้องมีอาจารย์ประจำคอยช่วยเหลือไว้ตลอดนะครับ เพราะการฝึกงานจริงนี้มันต้องพบปะชาวบ้านจริง ต้องอยู่ในชุมชนจริง ต้องไปปรับสภาพเข้ากับผู้อื่นนะครับ ผลในการฝึกก็จะไป ใช้ในการทำงานจริงหรือประสบการณ์ในชีวิตที่จะกลับไปอยู่ในชุมชนของตัวเองนะครับ การฝึกงานก็จะช่วยให้เรารู้ถึงข้อมูลต่างๆ ที่เราอยากทราบในชุมชนนั้นๆครับ ก็จะเป็นประชากรเศรษฐกิจวัฒนธรรม หรือความเป็นอยู่ของชาวบ้านในชุมชนนั้นนะครับ เพื่อนำเป็นข้อมูลไปทำเป็นโครงการหรือการทำวิจัย นะครับ เพื่อให้เราทราบถึงข้อมูลต่างๆนั้น ครับ ในการพัฒนาชุมชนก็จะมีการทำประชาคมหมู่บ้านครับ ตอนไปฝึกงานหรือ การวิเคราะห์ปัญหาที่ต่างๆในหมู่บ้านนะครับ ที่เรา อยากทราบจากชาวบ้านนะครับ ว่าเขาต้องการอะไรสิ่งใดในการแก้ไขปัญหาครับที่เกิดขึ้นและ อย่างจำเป็นนะครับ ที่เกิดขึ้นมานานหรือยังแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น โมเดลที่จะไปฝึกงานของนักศึกษาการพัฒนาชุมชนชั้นปีที่ 4 นะครับ ในการเรียนการพัฒนาชุมชนนะครับ ก็ยังมีการไปศึกษาดูงานนะครับ ในที่ต่างๆครับ อย่าง รุ่นปี 4 ปีนี้ก็ เคยไปดูปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่มานะครับ ที่ห้องไทยนะครับ แล้วก็ยังมีการ ทำ แล้วก็ยังมีงานไวนิวนะครับ ที่อาจารย์ได้สั่งให้ทำนะครับ เป็นการ รณรงค์ มารยาท ของนักศึกษานะครับ ให้มีระเบียบวินัยครับ ให้เป็นตัวอย่างนะครับ ให้แก่ประชาชนทั่วไปได้ เห็นกันนะครับ แล้วก็การพัฒนาชุมชนนะครับ ก็ยังได้มีการ ปรับพฤติกรรมของตนเองให้ดีขึ้นนะครับ ให้มีประสิทธิภาพ ความเป็นผู้นำนะครับ สุดท้ายก็อยากเชิญชวนนะครับ น้องๆนักศึกษาที่อยาก จะเข้ามารับการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ ก็อยากให้การพัฒนาชุมชนเป็นสาขาหนึ่งที่น้องเลือก เข้ามาศึกษานะครับเพราะการพัฒนาชุมชนให้หลายๆอย่างแก่ตัวเรานะครับ ทั้งด้านสุขภาพร่างกายความคิดการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆนะครับ ความเป็นผู้นำต่างๆนะครับเพื่อเราจะไป ทำงานหรือสมัครงานที่ไหนจะ ได้มีบุคลิกภาพที่ดีนะครับ ในการไปทำงานหรือสมัครงานในที่ต่างๆครับ เขาจะได้พิจารณารับเราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับและนี่ก็คือการ สาขาการพัฒนาชุมชนนะครับ ที่ผมเรียนอยู่นะครับ